เอาละครับเริ่มมายกที่สองนะครับเพชรต่วนเป๋เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับรูปร่างเสียเปรียบแต่หัวใจนี่เรียกว่าเก๋าอยู่แล้วนะครับเรียกว่าเดินขู่รุ่นน้องก่อน หลานย่าโมนี่ไม่มีตกใจดูนะครับดูการยืนนี่พร้อมบวกตลอดนะครับนี่นะครับเอาละครับเพชรต่วนเป๋ดูเพราะว่ากันว่าในนี่เหนียวนึบนะเพชรต่วนเป๋นี่ถึงแม้รูปร่างจะเสียเปรียบมีหมัดมีเข่ามีศอกอันตรายครับ
ต้องดูครับยื้อระยะไปแล้วเบียดไปแล้วเสียดสีไปแล้วนี่ใครจะชัดเจนกว่ากันล่ะครับ แน่นอนครับเพชรต่วนเป๋นี่เตี้ยกว่าสั้นกว่าจังหวะในนี่อาจจะเห็นไม่ชัดโอ้ยแต่ว่าลูกหนักลูกแรงมีครับแต่ต้องระวังลูกสวนลูกบวกของหลานย่าหลานย่าโมด้วยนะครับ
อ่าเหมือนชกว่าตัวเองมั่นใจเลยนะครับดูจากการเปิดหน้าบวกของเพชรต่วนเป๋ครับ มั่นใจมากนะครับ ออกอาวุธแต่ละครั้งนี่รุนแรงพยายามจะรอโต้นะครับหลานย่าโมโอ้โห
ดูครับดักแทงซ้าย
อุ้ย เอาละครับเหมือนเหมือนเหมือนขาจะมีอาการแล้วครับหลานย่าโมครับ ปัญหาเกิดแล้วครับพี่ลีขาครับ
นี่ครับ เรียกว่า เจาะไปเรื่อยนะครับแล้วก็เริ่มจะเห็นผลนะครับหลานย่าโมโดนเข้าไปนี่ทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันขา
โอ้ย
เอาละครับแล้วก็หมัดโอหมัดเข่าศอกมานี่ครบเครื่องมาเลยนะครับทางด้านของเพชรต่วนเป๋
เอาละครับ
เดินขู่เลยครับ
พยายามเก็บอาการครับออสบอกว่าเหมือนจะมีปัญหาแต่ว่าผมมองว่ามีปัญหาแล้วครับออส โอ้โหโดนเข้าไปแล้วออกอาการแบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับทางด้านของหลานย่าโมต้องกอดก่อนแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหยกนี้ยกสองเท่านั้นเองนะครับ ต้องประคองตัวให้รอดก่อนครับ หลานย่าโม โอ้เจ็บต้องทำหน้าอย่าเจ็บอะครับเพราะว่ายิ่งทำหน้าเหมือนเจ็บนี่เพชรต่วนเป๋เห็นช่องแน่ครับแล้วจะเจาะไปที่แผลเก่าครับ
ดูนะครับมวยเล็กนะครับขยับเข้าไปนี่ต่อยท้องก่อนเลยพอจิ้มท้องแล้วก็เจาะยางโอ้โหเรียกว่าถ้าไม่มั่นใจนี่ทำไม่ได้นะครับดูว่าเก่าเหลือเกินดูครับเล่นเข้าไปแต่ละดอกโอ้โหโดนบวกเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆนะครับหลานย่าโมมีฟันศอกแล้วก็แทงเข่าโต้ด้วยครับ
พยายามจะบวกพยายามจะเน้นเอาคืนแบบทีเดียวปิดบัญชีเลยครับทางด้านของหลานย่าโมครับ เพชรต่วนเป๋ค่อยๆขยับเข้าไปครับดูจะผ่อนลงมานิดอุ้ยดึงหลบสวยครับแม่สายตาดีครับ ดึงหลบได้เร็วเอาในมาดูครับเพชรต่วนเป๋แม่ไม่มีจังหวะตีครับหลานย่าโมนี่ดันเข้าเชือกก่อนเลย
น่าจะพ้นยกนี้ไปได้ครับ ดูว่าเริ่มจะฟื้นแล้วนะครับหลานย่าโม แต่ว่าต้องต้องระวังครับต้องอย่าให้ทางด้านเพชรต่วนเป๋นี่ย้ำไปที่แผลเก่าครับเนี่ยครับขาโอ้ขาซ้ายครับ ขาซ้ายเจ็บแน่นอนครับ
โดนเข้าไปทุกครั้งนี่สะดุ้งแล้วนะครับตอนนี้เริ่มไล่ขยี้แล้วครับเพชรต่วนเป๋เห็นช่องแล้วครับมีเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดด้วยต้านได้หรือไม่ได้นะครับนี่แหละครับกระดูกมวยนี่เขาว่ามีผลเลยครับต่อหนึ่งกิโลก็ตามที
อ่ะพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ ตามกันต่อนะครับยกที่สามครับคู่เอกของรายการครับในศึกส.วิเศษกิจสีโอปอ muaythai นิวเจนครับ อ่ายกนี้น่าจะเปลี่ยนแผนแล้วครับหลานย่าโมเพราะว่าสองยกชกในเกมตั้งรับโดนเตะขาทำท่าอาการไม่ค่อยดีครับ
ยกนี้ต้องพยายามเบียดนะครับอาศัยความใหญ่ปล้ำในไปเรื่อยอยู่ห่างไม่ได้นะครับโดนเจาะยางแล้วเจ็บนะครับเรียกว่าสะดุ้งให้เห็นเลยเนี่ยครับต้องเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับอาศัยความใหญ่ตีไปเรื่อยโอ้โหแต่เข้าในนี่ก็โดนศอกบวกอีก
เพชรตวนเป๋ครับแม้ว่าจะเตี้ยกว่าสั้นกว่าดูความแข็งแกร่งครับไม่เป็นรองเลยครับจังหวะนี้ครับ จังหวะจะโดนคว้าคอนี่แกไล่แขนอยู่เลยครับต้องดูครับหลานย่าโมจะแก้ยังไงครับถีบเข้าไปก็โอ้โหบวกมากันเพชรตวนเป๋ย้ำเข้าไปที่แผลเก่าแผลเก่าถ่านไฟเก่าเหมือนกันครับคิดเมื่อไหร่ย้ำเมื่อไหร่แล้วมันเจ็บปวดเมื่อนั้นครับ
อ่าต้องต้องติดตัวครับถ่านไฟเก่าจะได้ไม่มาครับต้องติดตัวแล้วก็ปล้ำให้ได้ครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่โดนขาแน่นอนครับหลานย่าโม
แต่ว่าพอเบียดเข้าไปก็ทำท่าจะตีได้เหมือนกันนะครับเบียดติดติดชวนทะเลาะไปเรื่อยมีต่อยหมัดแล้วปั้มในเอาเลยครับจิ้มท้องจิ้มหน้าไปกันโอ้โหมาโดนเจาะยางอีกแล้วเอาเลยครับเบียดเบียดตีปั้มได้ครับอาศัยความใหญ่โอ้ยเอาเลยครับพยายามไล่แขนเพชรตวนเป๋ก็ไม่ยอม
อ่าวงในมีลุ้นวงในไม่แน่โอ้โห้
โอ ย
มากยิงจุดโทษเลยครับเม็ดนี้
แต่บอลเขาเรียกเต็มข้อครับลุงเมื่อสักครู่นี้ครับเอาละครับหลานย่าโมอ้าวจังหวะนี้สวยครับกระตุกได้แล้ว ถีบหน้าไปอีกทีครับว้าวเพิ่มความเดือดศอกขวา หลานย่าโมเบียดเข้ามาแทงซ้ายครับโอ้โหไปตรงไปทางซ้ายขึ้นไปดูครับไม่สนแล้วขึ้นคอได้ตีขวา
เอาละครับหัวใจนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับทางด้านของหลานย่าโมโดนเยอะนะครับเจ็บไปหมดนะครับแต่ยังเบียดติดตลอดโอ้ยทำท่าย่อเลยลูกนี้โอ้โห
เอาเอา ยังไง
โอ้โห
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ก็ ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ครับ
ยัง
โอ้โดนนับครับกรรมการนับไปถึงแปดครับ
เอาแล้วครับ
อ่าต้องต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับประคองก่อนครับโอ้ย้ำย้ำมีหมัดมาตอนนี้มันเจ็บไปหมดแล้วครับ
ย้ำเข้าไปเอาครับมีหมัดครับหลานย่าโมดูครับกอดแล้วต้องกอดครับนาทีนี้ต้องกอดอย่างเดียว
โอ้โหเริ่มเบียดเริ่มปั้มในตีทำท่าจะได้เฮเหมือนกันนะครับมาโดนแผลเก่าอีกโดนเจาะยางเข้าไปเอาแล้วครับเจ็บตั้งแต่ยกต้นๆนะครับเอาไม่ยอมไม่ยอมง่ายๆนี่แหละครับหัวใจ
งัดอีกก๊อกมาเดินต่อครับโอ้โหหัวใจหัวใจหลานย่าโมเอ้าไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ
โอ้ย โอ้ย แม่ อ้าวยังไงโอ้ยหมัดหมัดแรกศอกศอกแรกแข้งแข้งขวาไปโอ้ยมีศอกขึ้นอ้าวโอ้ย อะไรกันนี่ครับ
โอ้โหสุดมัน
ว่ายังไม่จบครับยังไม่จบ
อ้าวยกสี่นะครับโดนนับไปหนึ่งนับแล้วนะครับสำหรับมุมน้ำเงินครับหลานย่าโมแต่ดูว่าหัวใจยังสู้อยู่ครับอ้าวเดินใช้แผนติดตัวหายใจรถต้นคอครับเดินปั้มอย่างเดียวครับตอนนี้
พยายามจะเบียดนะครับปั้มในตีเข่าเพราะอยู่นอกนี่โดนเจาะยางแน่ครับเอาเลยครับนี่นะครับเพชรต่วนเป๋ก็พยายามจะเน้นเจาะยางอย่างเดียวไม่สนเบียดเข้าไปเรื่อยชวนล่อไปเรื่อยมีหมัดด้วยเอาเลยครับตีเกาะได้ตีได้ไม่ได้เอาแล้วมีศอก ตีตีโอ้ย
เอาละครับทางด้านหลานย่าโมครับมีศอกมีเข่าเพชรต่วนเป๋นี่พยายามแล้วครับพยายามกอดพยายามตั้งพยายามรั้งเอาไว้ครับ ต้องดูครับจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับยกนี้นี่หลานย่าโมแรงเหลือเกินครับดูครับเบียดเข้าไป จะเสียบเข่าเสียบเสียบไม่ได้ครับแม่กันไว้ได้สวยครับทางด้านเพชรต่วนเป๋
มาโดนลูกตั้งกำแพงหน้านะครับเพชรต่วนเป๋นี่ตอนนี้ต้องสู้พางถอยพางครับเอาเลยครับแต่ไม่สน มาเลยครับพยายามจะปั้มตีตีไปเรื่อยโอ้โหเอาแล้วพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็หึมเวทีเหมือนกันท่านลองกรีดการ์ดเลยครับตอนนี้โอ้โห
โอ้วงในนี่มีอนาคตเลยนะครับหลานย่าโมเอาโดนหมัดโดนหมัดไปเอาแข้งพยายามจะบวกด้วยศอกศอกโอ้ยโดนดักแทงเนี่ยครับเนื้อเนื้อเน้นๆอยู่ที่เพชรต่วนเป๋ครับ
ครับอย่าว่าแต่ท่านรองกรีดครับท่านต่อนี่ถึงกับหน้าซีดแล้วครับตอนนี้ครับหลานย่าโมเดินแบบนี้ครับทั้งเสียบทั้งศอกมาเป็นชุดครับ
พยายามที่จะเร่งเหมือนกันนะครับเพชรต่วนเป๋นี่อาศัยความเก๋าคอยเตะคอยกันนะครับคอยคาเอาไว้นะครับวงในไม่สนมาเลยครับพยายามเบียดนะครับพี่เลี้ยงบอกให้ต่อยหมัดฟันศอกไปเรื่อยๆชนไปเรื่อยเอาเลยครับปั้มนายตีตี เอายุบไม่ได้นะครับเพชรต่วนเป๋นี่ยุบไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหหัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหลานย่าโม แม่แต่ว่าไปโดนนับอะครับ ศอกอย่างเดียว อ้าวศอก เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยววุ่นวายครับเดี๋ยววุ่นวายหักหักมาแข็งแรงครับ โอ้ย
โอ้ยชุดนี้ทำได้ดีนะครับทางด้านของหลานย่าโมเอาเลยครับเพชรต่วนเป๋ต้องถอยร่นไปไหมครับโดนศอกแตกแล้วด้วยครับ
เอาแล้วเป็นเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วแบบนี้
นี่นะครับจิ้มท้อง ตี นี่โอ้ ย
อ้าวหลานย่าโมยัดเข้าไป
เอาเลยครับยกนี้ ยกนี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับ
ครับตัวเพชรตัวเพชรที่พยายามโต้ครับแต่ว่าดูครับโอ้โหมัน มันมันเหมือนจะไม่ไหวยังไงไม่รู้แล้วครับเพชรตัวเพชรแต่ว่ายังแข็งใจอยู่ครับตอนนี้หลานย่าโมโอ้โหศอกขวาหน้าวาเสียวครับขยับบวกศอกไปแล้วครับนี่ครับเน้นศอกขวาครับหลานย่าโม
อ่างัดมาครับงัดมาของแหลมแหลมงัดมาให้หมดครับหลานย่าโม ถ้าชนะนี่ น่าจะมีอัดฉีดหลายเลยครับหลายเลยครับล็อกล็อกวงในตีได้ไหมมาโอ้โหเจอรวบไว้ก่อนครับเผาเวลาก่อนเลยครับ
นี่แหละครับมาโดนลูกเก๋านะครับของทางด้าน เพชรต่วนเป๋นะครับหลานย่าโมเองก็พยายามเร่งนะครับยกนี้ทำได้ดีนะครับเอาเลยครับพยายามโอ้โหหมดยกซะก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกสุดท้ายครับ
มาดูกันครับว่าหลานย่าโมครับยกสุดท้ายครับเวลาที่เหลือนี่จะพลิกเกมจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงครับที่ผ่านมาหลังจากโดนนับนี่ถือว่ามีความพยายามครับแล้วก็ทำได้ดีครับโอ้ยถีบหน้าไปเลยครับหลานย่าโมมีหมัดแล้วครับต้นน้ำครับแข็งแรงมีศอกขวาศอกขวาอีกแล้วครับเพชรตนเป๋ต้องมุดก่อนครับมุดมุดแล้วก็ดันเข้าเชือกปลอดภัยไว้ก่อนครับเพชรตนเป๋ว่าอย่างนั้น
อ่าช่วงพักยกนี่เห็นเซียนมวยนี่อัดฉีดหลานย่าโมหลายกำปั้นครับอ่าน่าจะมีพลังพิเศษครับโอ้ยถีบหน้ามาถีบเต็มแรงเลยครับ
เอาเลยครับบอกให้เดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวครับยกนี้ออกมาแล้วก็ทำได้ดีโอ้มาโดนลูกอุ้มนะครับทางด้านของเพชรตนเป๋
เร่งไม่หยุดครับหลานย่าโมถีบหน้าอีกแล้วครับแม่ พยายามแล้วครับจะยั่วครับให้ทางด้านของเพชรตนเป๋นี่หลุดออกจากเกมครับแต่ว่าเพชรตนเป๋นี่ต้องชมเลยครับนิ่งมากครับโดนถีบไปหลายทีแล้วครับแต่ว่ายังควบคุมอารมณ์ได้ดีครับณตอนนี้ครับ
ถ้าไม่ได้โดนนับนี่อะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้โหเสียดายครับยกสามไปพาทาโดนนับนะครับหลานย่าโม ทำให้เกมอ้าวถีบหน้าครับ อ่ามีอาการเซฟไปเหมือนกันครับ โอ้โหแต่ว่าเพชรตนเป๋นี่ถือว่าเก๋ามากครับ รู้จังหวะผ่อนเกมรู้จังหวะเร่งเกม
พยายามคุมเกมเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้ทางด้านของหลานย่าโมนี่ออกมาเดินเบียดสับศอกโอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย ว่าโดนศอกทำท่าย่อทำยากทำท่าสุดครับเพชรตนเป๋
อ้าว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  เวลายังเหลือนะครับ โดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับศอก โดนไม่โดนครับตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจอาวุธอื่นแล้วครับศอกกับหมัดอย่างเดียวครับ
โอ้ดูแล้วนะครับไฟนี้นี่ ชกกันได้สมราคาสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับคู่เอกวันนี้นะครับ
ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจทั้งคู่ครับเพชรตนเป๋เมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนเหมือนสุดเลยครับแต่ว่า ยังเอาตัวรอดมาได้ครับพยายามกัดฟันแล้วครับเหลืออีกไม่นานเอาย้ำไปที่แพ้เข่าโอ้จังหวะนี้ลื่นครับทางด้านของหลานย่าโม
โอ้โห โดนเยอะเหลือเกินครับโดนเยอะเหลือเกินครับขาซ้ายของหลานย่าโมครับ
ดูว่าเพชรตนเป๋เองนี่ก็พยายามนะครับตอนนี้คุมเกม นี่นะครับมีศอกคอยบวกด้วยเอาเลยครับวนไปรอบเวที หลานย่าโมไม่สนนะครับขยับเข้าหา โอ้โหพยายามที่จะทิ้งทั้งศอกเลยนะครับถ้าโดนนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
อ่าสู้สุดหัวใจครับ หลานย่าโม อ่าช้าลงไปครับ โอ้โหถ้าไม่โดนนับนี่อะไรจะเกิดขึ้นครับ
จุดเปลี่ยนเลยแล้วครับจังหวะนับครับ หลังจากโดนนับนี่ต้องชมครับหลานย่าโมนี่เร่งเครื่องแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ แต่ก็ต้องชมตนเปเพชรตนเปครับวันนี้แม้จะต่อน้ำหนักแต่ว่าคุมอยู่ครับ
อ่าสามยกแรกนี่ชกได้ ดุดันน่ากลัวมากครับ
ต่อน้ำหนักไปหนึ่งกิโลเลยนะวันนี้นะ
เพชรตนเป๋
เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
กรรมการ บุญพาปรากฏผลนะครับ เดินรวบรวมไปให้คะแนนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ สุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับเพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์ชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะครับ แบบ